เก็บงานเก็บงานครับแผนกนั่งดูก็นั่งดูนะครับผม โอ้ มานั่งรอเบิกเงินครับ
งานแผนก
เก็บงานวันนั้นกันสาดให้ แกบอกว่าไม่ไม่ชอบใจก็เลยมาติดอีกข้างหนึ่งให้อีก ก็สวยงามครับ งานเก็บ เคสโทรศัพท์ นี่ตาเจ้าของบ้าน ตาเจ้าของบ้าน วันก่อนทำตรงนี้ครับทำตรงนี้ แล้วเขาบอกว่า เออ ต่อให้อีกหน่อย ก็เลยมาต่อตรงนี้ให้อีกนะครับ กันสาดให้ สีก็ทำให้ เรียบร้อยกระเบื้องก็เสร็จ แผนกเบิกตังก็เตรียม